สวัสดีตอนเช้าครับ มาแวะเซเว่นอีกแล้วครับทุกคน พาไปชมบรรยากาศข้างสนามกีฬาห้วยขวางครับ ช่วงเช้าทุกคน เมื่อวานมาเที่ยว ที่สนามกีฬาห้วยขวางมีงานก็เลยมาเที่ยวฝนตกอย่างแรงเลย เปียกเลยครับท่านผู้ชม พาชมบรรยากาศตอนเช้าอีกแล้ว ฝนตกแซะๆอีกแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศตอนเช้าครับ วันนี้ วันอาสาฬหบูชา คนใส่บาตรเพียบเลยครับทุกคน ก่อนเข้าพรรษาก็มีงานที่สนามกีฬา ขายของ ทุกปีนะครับทุกคน จัดงานบ่อยที่สนามกีฬาห้วยขวาง งานมีถึงวันที่ 17 นะครับ 17 กรกฎาคม ขอชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆด้วยครับ พาชมบรรยากาศ พาลูกสาวมาซื้อขนมเซเว่นอีกแล้ว ลุยฝนไปเลยปะ
ไปดิ
แป๊บแป๊บ